เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านเขาวัง อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช นับเป็นครั้งที่หกของการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยม ตั้งแต่ที่โรงเรียนได้จัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่หก รับเด็กจากบ้านเขาวัง ชาวบ้านส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามสื่อสารด้วยภาษาถิ่นใต้ ภาษายาวีและภาษามลายู ประกอบอาชีพทำสวนยางพาราและสวนทุเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเรียนที่สอง โรงเรียนเปิดเรียนปกติแบบออนไซต์ มีนักเรียน หกสิบสี่ คน ครูตำรวจตระเวนชายแดน เก้า นาย รวมถึงครูอนุบาล ครูคู่พัฒนาและครูอัตราจ้างรวม สาม คน ในการนี้ทรงติดตามการดำเนินงานเรื่องคุณภาพน้ำดื่มของโรงเรียน โดยบริโภคน้ำฝนผ่านเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ พบคอลิฟอร์มแบคทีเรีย จึงได้ล้างทำความสะอาดภาชนะเก็บน้ำ เปลี่ยนไส้กรอง สารกรอง และหยดคลอรีนน้ำช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย โดยกรมชลประทานได้ปรับปรุงลอกฝายเดิม เพื่อให้เก็บน้ำได้เพิ่มขึ้นและสร้างถังเก็บน้ำเพิ่มในชุมชน นอกจากนี้ได้สำรวจพื้นที่กำแพงเตรียมสร้างแนวป้องกันดินสไลด์ คาดว่าจะสร้างแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นทรงเยี่ยมนักเรียนในพระราชานุเคราะห์กำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาและอุดมศึกษาจำนวน เจ็ด คน รวมทั้งสำเร็จการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโทจำนวน สิบ คน ประกอบอาชีพครูและอาชีพส่วนตัว แล้วทอดพระเนตรการสาธิตการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นอนุบาลและประถมศึกษา โดยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการประเมิน เอ็น ที ชั้นประถมปีที่สาม มีคะแนนเฉลี่ยทางวิชาการและจริยธรรมสูงกว่าระดับประเทศ ส่วนผลการประเมิน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าระดับประเทศ โรงเรียนจึงดำเนินการเช่นเข้าร่วมกิจกรรมค่ายวิชาการกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีพืชศึกษาคือกระวานพืชพื้นถิ่นพบมาก โดยเฉพาะชุมชนบ้านเขาวัง จากนั้นทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกระวานบ้านเขาวัง นำกระวานมาทำเป็นอาหารและของใช้เช่นสบู่กระวาน ส่วนกิจกรรมฝึกอาชีพนักเรียนฝึกการปฏิบัติจริง เช่น การนำกระวานมาทำเป็นอาหาร โรงเรียนยังจัดการเรียนรู้และให้นักเรียนฝึกปฏิบัติจริงในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ปลูกพืชผัก ถั่วเมล็ดแห้งและไม้ผล เลี้ยงไก่พันไข่ และเลี้ยงปลาดุก จนมีผลผลิตเพียงพอ จัดครูไปให้ความรู้และส่งเสริมสนับสนุนด้านต่างๆแก่ผู้ปกครอง เช่นจะทำโครงการวิถีสหกรณ์สู่ชุมชน ทำให้มีการบันทึกรายรับรายจ่ายการทำบัญชี จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานของกลุ่มเครื่องเงินบ้านเขาวังในโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริ เป็นการรวมกลุ่มของศิษย์เก่าและผู้ปกครอง จัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีวิทยาลัยศิลปหัตถกรรมนครศรีธรรมราช ถ่ายทอดภูมิปัญญาเครื่องถมแก่กลุ่ม ปัจจุบันมีสมาชิก ยี่สิบเอ็ด คน จำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ที่อาคารกลุ่ม ร้านภูฟ้า รวมถึงการจำหน่ายทางออนไลน์ โอกาสนี้มีพระราชดำรัสในการพระราชทานอุปกรณ์ที่จำเป็นในการส่งเสริมการจำหน่ายทางออนไลน์ เช่นกล้องถ่ายรูป ที่ผ่านมาวิทยาลัยได้ช่วยแนะนำการจำหน่ายทางออนไลน์ การพัฒนาเว็บไซต์ และการฝึกอบรม พัฒนาทักษะในหลักสูตรต่างๆ โดยวิทยาลัยร่วมกับหน่วยงานและประชาชนในการสนองพระราชดำรัส ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ว่าจงรักษาศิลปะของชาติอันนี้ไว้ให้ดี เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ ห้าสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บ้านใบ ตำบลบุดี อำเภอเมือง จังหวัดยะลา โดยโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชน ตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านต่างๆดีขึ้นตามลำดับ ในการนี้ทอดพระเนตรโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ ในพื้นที่จังหวัดยะลา นราธิวาส และปัตตานี รวมทั้งสิ้น สิบสอง โรงเรียน ซึ่งโรงเรียนส่วนใหญ่มีผลประเมินการฟังพูดและอ่านผ่านเกณฑ์ สำหรับโรงเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ด้านเขียน ให้ส่งเสริมกิจกรรมการวาดรูปประกอบคำ มีการจำแนกคำออกมาเพื่อให้นักเรียนเข้าใจการผสมคำมากขึ้น จากนั้นทอดพระเนตรการสาธิตการขอคำปรึกษาผู้ป่วยผ่านระบบเทเลเมดิซีน โดยเชื่อมโยงผู้ป่วยจากโครงการสุขศาลาพระราชทานในโรงเรียน เพื่อขอคำปรึกษาจากบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลยะลา โดยโครงการสุขศาลาพระราชทานจะตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ให้บริการรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่นักเรียนและคนในชุมชน พื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาและอุดมศึกษารวม สี่ คน แล้วทอดพระเนตรกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และกิจกรรมเล่านิทานของนักเรียนชั้นอนุบาลสาม กิจกรรมประกอบเลี้ยงอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม การแปรรูปอาหาร สหกรณ์ และห้องเรียนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ทอดพระเนตรชาขี้เหล็ก ผ้ามัดย้อมจากใบขี้เหล็กและโคมไฟรังมด โดยมีพระราชดำรัสชมเชยนักเรียนและครูตชดที่ดำเนินโครงการกิจกรรมฝึกอาชีพนักเรียน สำหรับผลการดำเนินงานโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันตามพระราชดำริมีเนื้อสัตว์เพียงพอสำหรับการบริโภค โดยได้ดำเนินการปลูกถั่วครกเพิ่มเพื่อเพิ่มปริมาณถั่วเมล็ดแห้ง รวมถึงปลูกสับปะรดและต้นกล้วยเพิ่มเติมบริเวณบ่อปลาและรั้วโรงเรียนเพื่อเพิ่มปริมาณผลผลิตในโครงการ นอกจากนี้ได้ขยายความรู้สู่ชุมชน โดยจัดครูเข้าไปให้คำแนะนำผู้ปกครองนักเรียนด้านการปลูกพืชผักการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี และการทำบัญชีครัวเรือน ปัจจุบันโรงเรียนมีศูนย์บริการความรู้เจ็ดฐาน อาทิการปลูกพืชผัก การทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ การเลี้ยงสัตว์และการประมง ในปีที่ผ่านมามีหน่วยงานและประชาชนทั่วไปมาศึกษาดูงาน เก้าสิบ ครั้ง รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน